ดอชพูมาเด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าไปที่สวนของอาพีนะคะ อาพีเนี่ยบอกให้ลุงอะไปตัดต้นชะอมนะคะ เพราะว่าซึ่งอาพีก็มาตัดแล้วรอบนึงนะคะ แล้วทีนี้ก็คือสูงไวมากนะคะ ให้ลุงไปตัดนะคะ แล้วลุงก็ไม่ว่างสักทีเนาะ วันนี้ก็เลยหาโอกาสนะคะ มาดูสวนของอาพีนะคะ เตรียมกระเป๋านะคะ แล้วก็กรรไกรมาด้วยนะคะ แล้วก็มีดเนาะ เผื่อจะได้ตัดยอดชะอมนะคะ ดูดิ หญ้าเต็มไปหมดแล้วอะ ดู มีหลายอย่างเลยอะ ปลูกไว้หลายอย่างมากนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นว่านหอมแดงนะคะ เอาไว้ทำไข่แดงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหัวแดงๆ นะคะ แล้วก็จะมีเผือดนะคะ มีเผือด มีต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดงนะคะ มีอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้นด้วยเนาะ อู้ วันนี้อากาศดีมากเลยอะ ดู พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ฝนก็จะมาปรอยๆ แล้วนะคะ มันสาคูนะคะ อันนี้จะเป็นมันสาคูหมดเลยนะ อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นขมิ้น ขมิ้นขาว ขมิ้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีต้นมะม่วง ลิ้นจี่ ลำไย แล้วก็มีมะนาว ลูกหม่อน ตรงนี้ก็คือจะเป็นงาขาวนะคะ ดอกไม้กำลังสวยเลย สวยสวย สีขาวนะคะ อาพีปลูกไว้แบบว่ามั่วซั่วไปหมดเลยเนาะ <laughs> เยอะแยะนะคะ นี่มีมะนาวด้วยนะ มะนาวก็ออกลูกแล้วอะ ใหญ่ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวลุงไปตัดต้นชะอมนะคะ ต้นชะอมก็คือ โอ้โห สูงประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ดูดิ สูงขนาดนี้เลยนะคะ อุ๊ย มียอดชะอมด้วยนะ เต็มไปหมดเลย ดู มันเป็นรังนกเก่าค่ะ ไม่มีค่ะทุกคน นี่ ไม่มีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะมีแมงหรือว่าหนอนกินนะคะ ตรงข้างในเนาะ เหนื่อยมากเลย ตอนนี้ลุงก็ได้อันนี้นะคะ ได้ชะอมเยอะอยู่นะคะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ได้ตะไคร้ด้วยนะคะ เอาไปทำกับข้าวกินนะคะ ชะอมก็เป็นประมาณนี้ค่ะ สวยสวยนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวลุงก็จะขึ้นไปเก็บยอดมันสำปะหลังอีกนะคะ เอาไปลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ ส่วนอันนี้ลุงก็เอาไปเสียบไว้ที่บ้านนะคะ เอาไปเสียบยอดเนาะ นี่ ก็อันนี้ก็คือ เวลาเขาปลูกเนี่ย เขาก็ใช้วิธีในการเสียบยอดนะคะ ที่ปลูกชะอมเนาะ นี่ค่ะ ยอดมันสำปะหลังก็ได้ประมาณนี้นะคะ ลุงก็จะเอาไปลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกถั่วดินนะคะ นี่เลย แล้วก็ได้ยอดชะอม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ใบมันสำปะหลังนะคะ แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ